การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะและเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ นางสาววลัยพรลามพัฒน์ โรงเรียนบ้านจานนิเทศอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม ขอยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามข้อตกลงในการพัฒนางานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน ข้อมูลทั่วไปของผู้รับการประเมิน นางสาววลัยพรลามพัฒน์ เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก บรรจุรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตำแหน่งปัจจุบัน ครูคศหนึ่ง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจานิเทศอุปถัมภ์ ด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ จบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ภาระงานด้านการสอน เป็นคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สอนทุกรายวิชา รวมชั่วโมงสอน ยี่สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และเป็นคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สอนทุกรายวิชา รวมชั่วโมงสอน ยี่สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาระงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ หัวหน้างานทะเบียนการวัดและประเมินผล งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานประชาสัมพันธ์โรงเรียน และงานอื่นๆตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ มีทั้งหมด แปด ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตร จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ คำสั่งแต่งตั้งพัฒนาหลักสูตร จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ตามมาตรฐานตัวชี้วัดสมรรถนะ ผู้เรียนร้อยละแปดสิบ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นไปตามค่าเป้าหมายของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การนิเทศชั้นเรียน และใช้รูปแบบนวัตกรรมการจัดการเรียนแบบ Active Learning ผู้เรียนร้อยละแปดสิบ มีความรู้ตามหลักสูตร และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่กำหนดไว้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการเรียนรู้ กระตุ้นความสนใจ พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ ปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน ผู้เรียนร้อยละ แปดสิบ ได้เรียนรู้อย่างมีความสุข และมีความรู้ตามตัวชี้วัด ตามหลักสูตรสมรรถนะที่ต้องรู้ และส่งผลให้มีความเข้าใจในเนื้อหาที่ครูได้ทำการสอน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ สร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ คุณครูผู้สอนได้จัดทำนวัตกรรมเรื่อง การเปรียบเทียบเศษส่วนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โดยใช้ชุดแบบฝึกเสริมทักษะ สื่อการสอน รายงานการผลิตสื่อ ใบงาน ชิ้นงาน สื่อออนไลน์ ช่อง YouTube เพจการสอนคณิตคิดสนุก และจัดห้องเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ผู้เรียนร้อยละ แปดสิบ เกิดทักษะการเรียนรู้ ทักษะการคิด ทักษะการทำงาน ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะการเชื่อมโยง และทักษะการสื่อสาร มีความเข้าใจและมีสมรรถนะตามตัวชี้วัดตามหลักสูตร ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ครูผู้สอนใช้วิธีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ผู้เรียนจากแบบทดสอบ แบบฝึกหัด แบบประเมินใบงาน แบบสังเกตการทำงาน แบบประเมินพฤติกรรม แบบสอบถาม การสัมภาษณ์ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผู้เรียนร้อยละ แปดสิบ มีผลสัมฤทธิ์ผ่านตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดไว้ทุกตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหก ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ แบบวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล แบบรายงานผลการอ่านออกเขียนได้ การสัมภาษณ์ติดตามให้คำปรึกษา และแก้ปัญหาร่วมกัน นักเรียนร้อยละ แปดสิบ ที่มีปัญหาด้านการเรียนรู้ ได้รับการแก้ไขปัญหา ผ่านกิจกรรมการใช้สื่อและนวัตกรรม ที่คุณครูผู้สอนได้ออกแบบไว้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ครูผู้สอนจัดห้องเรียนให้เกิดการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยการจัดโครงการ หนึ่ง ห้องเรียนหมื่นล้านความรู้ และจัดห้องเรียนโดยใช้รูปแบบ สาม ส สอง เอส สะอาด สะดวก สบาย Social Scale Learning Scale ผู้เรียนร้อยละ แปดสิบ มีความพึงพอใจในบรรยากาศในห้องเรียน กระตือรือร้นในการร่วมทำกิจกรรม และมีความสุขในการเรียน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน มีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรม ส่งเสริมระเบียบวินัย สร้างความตระหนักรู้ มีความกตัญญู รู้จักการให้และเสียสละ มีจิตอาสา ผู้เรียนร้อยละ หนึ่งร้อย มีคุณธรรมจริยธรรม และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรที่สถานศึกษากำหนดไว้ องค์ประกอบที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีทั้งหมด ห้า ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา มีการบันทึกข้อมูลพื้นฐานรายบุคคล บันทึกการมาเรียน บันทึกการส่งงาน บันทึกคะแนนพฤติกรรม บันทึกรายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การนิเทศการจัดการศึกษา ผู้เรียนร้อยละหนึ่งร้อย มีข้อมูลในระบบสารสนเทศครบถ้วน ในทุกด้านอย่างเป็นระบบและรายบุคคล ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง การดำเนินตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศ ติดตามดูแลส่งเสริม ประสานงานผู้ปกครอง ร่วมกันวางแผนพัฒนาแก้ปัญหา แบบรายงานการเยี่ยมบ้าน แบบคัดกรองนักเรียนในระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน แบบสำรวจการรับวัคซีน ผู้เรียนและผู้ปกครองร้อยละหนึ่งร้อย มีความพึงพอใจกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมีสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างครู นักเรียน และผู้ปกครอง ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เป็นหัวหน้างานวิชาการและงานบุคคล หัวหน้างานทะเบียนนักเรียนและงาน ดี เอ็ม ซี หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ งานประชาสัมพันธ์โรงเรียน งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการและกิจกรรมต่างๆที่ได้รับมอบหมาย งานอื่นๆตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย ผู้เรียนร้อยละแปดสิบ ได้รับการดูแลช่วยเหลือและแก้ปัญหา เพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานต่างๆ มีการประสานงานและให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี มีกลุ่มไลน์ห้องเรียน กลุ่มไลน์เครือข่ายผู้ปกครอง ผู้เรียนร้อยละหนึ่งร้อย สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านช่องทางการสื่อสารต่างๆ ผ่านไลน์กลุ่มได้อย่างตลอดเวลา และได้รับการดูแลจัดสรรทุนการศึกษา ทำให้ผู้เรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น องค์ประกอบที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีทั้งหมด สาม ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการเข้าร่วมอบรมประชุมสัมมนา จัดทำรายงานการอบรม จัดทำ ไอ ดี Plan ส่งผลให้ผู้เรียนร้อยละแปดสิบ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีบันทึกกิจกรรม พี แอล ซี ประชุมกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ แชร์ประสบการณ์ร่วมกันทั้งในและนอกสถานศึกษา มีเกียรติบัตร ผู้เรียนร้อยละ แปดสิบ ได้รับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยวิธีที่หลากหลาย และเหมาะสมกับเนื้อหา ผู้เรียนที่มีปัญหา ได้รับการแก้ปัญหาที่ตรงจุดและครบถ้วน ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ พัฒนาและปรับปรุงรูปแบบการสอน พัฒนาบุคลิกภาพ พัฒนาสื่อการเรียนรู้ พัฒนาศักยภาพนักเรียน พัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ผู้เรียนร้อยละ แปดสิบ เกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ประเด็นท้าทาย การใช้แบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์ แบบ Active Learning เรื่อง การเปรียบเทียบเศษส่วน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านจานิเทศอุปถัมภ์ จำนวน สิบหก คน ที่ได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วน ด้วยแบบฝึกเสริมทักษะ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยมีคะแนนทดสอบผ่านเกณฑ์ร้อยละ เจ็ดสิบ ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหา ซึ่งทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ มีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น